ติ่งมันก็ดิ้นไม่ดูตาม้าตาเรือเลยนะคะ จะแซะว่าพ่อเขาเป็นกระเทยเหรอคะ กระเทยแล้วไง ถามจริง มีปัญหาอะไรกับกระเทยเหรอ ขนาดมึงเป็นผู้หญิงแท้ๆ ยังทำไม่ได้เขาเลย จะยัดเยียดความเป็นโน่น เป็นนี่ เป็นนั่น ให้เขาให้ได้ กูอยากมองบนจริงๆ อีติ่งมันออกมาดิ้น บอกว่า จริงๆเนี่ย นาริตะฉลาดมากๆ เป็นคนสังเกตคน แต่น้องจะไม่พูด ปาปีกระซิบให้เลือกคนนี้ น้องยังไม่เอา เพราะน้องจะเลือกผู้หญิงแท้ ที่สวยน่ารักเซ็กซี่ ซึ่งน้องเห็นผู้หญิงผมยาว นั่นคือน้องมิว น้องก็คงว่าเป็นผู้หญิง น้องเลือกพี่ละไม พี่มิว พี่ตัวเล็ก ซึ่งน้องฉลาดจริงๆ ชอบผู้หญิงสวยน่ารัก น้องแยกเป็น คนไหนเป็นกระเทย อันนี้ความคิดส่วนตัวนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ยินดีด้วยทุกคน เอาเป็นว่าสิ่งต้องการออกมาแซะที่พ่อเขาเป็นกระเทยเหรอคะ แล้วคุณรู้ได้ไงว่าพ่อเขาเป็นกระเทย ถึงออกมาเหยียดเพศ ทำเป็นบอกว่าไม่ได้เหยียด แต่จริงๆแล้ว ความหมายมันมีแอบแฝง ถามจริงๆ มีอะไรกับคำว่าเป็นกระเทยเหรอคะ น้องยังแยกแยะไม่ได้ว่าอันไหนเกาะไม่เกาะ รอน้องโตก่อนนะจ๊ะ เพราะดูแล้วน้องฉลาดกว่าแม่เยอะ จะอยู่ด้วยกันจนถึงเด็กโตไหมล่ะ ยังไม่ทันโต เด็กมันก็ไปอยู่กับพ่อหมดแล้ว สมัยก่อน อีนี่ก็มาอยู่ฟรีกินฟรีกับผู้ใหญ่บ้านเหมือนกันนะ แถมตอนนั้นเกาะแน่นเชียว สมัยก่อนเวลาผู้ใหญ่บ้านจัดงาน ทางนี้แหละตัวดี เกาะแน่นเชียว เงินค่าซื้อบัตรห้าสิบบาทยังไม่มีเลย ผู้ใหญ่บ้านจ่ายให้ตลอด ค่ารถมันยังมาขอเอาข้างหน้า ผู้ใหญ่บ้านยังต้องจ่ายให้มัน อ่านคอมเมนต์แล้วกูอายแทนมากเลย ที่มันมาเหยียดเพศพ่อเขา ทั้งที่ก็ไม่รู้ว่า เขาเป็นจริงหรือไม่จริง ถึงเขาจะเป็นหรือไม่เป็น มันก็เป็นเรื่องของเขาไม่วะ แล้วพวกนี้มีสิทธิ์อะไรมาพูดเหยียดเขา หลักสูตรเพศศึกษา ป หก อวัยวะสืบพันธุ์ทางเพศ ม หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงของร่างกายชายหญิง ม สอง ความหลากหลายทางเพศ แอล จี บี ที คิว เอ การตั้งครรภ์ไม่พร้อม โรคติดต่อทางเพศ ม สาม การเปลี่ยนแปลงของร่างกาย การคุมกำเนิด หลักสูตรมต้นนะเนี่ย แต่มันบังคับให้เด็กอนุบาล รู้เรื่องแยกเพศได้ มันแต่งขึ้นมาจริงๆ เหลือบลิ้นลาย อยากเด่นอยากดัง อยากมีสีมีแสง โตขึ้น น้องคงจะแยกได้ อันไหนคือปิง อันไหนคือแมงดา ถ้าจะแซะว่าเขาเป็นกระเทย ก็เหมือนด่าตัวเองละเนาะ ว่าเอาผัวกระเทยจนลูกสองคน คนที่นิสัยแบบผู้ใหญ่บ้าน ไม่ใช่ตุ๊ด ก็มีเยอะ มีลูกมีเมีย รักลูกรักเมีย ขยันทำมาหาเงิน ถ้าผู้หญิงไม่เปลี่ยนไป ผู้ชายแบบนี้ไม่ทิ้งลูกทิ้งเมียอย่างแน่นอน เขาจะรักครอบครัว เห็นไหม เห็นมาเยอะ แบบนี้รักลูกรักเมีย หาเงินเก่ง ดูแลลูกดีกว่าเมีย รักสะอาด ช่วยเมียทุกอย่าง ผู้ชายแบบนี้หายากมาก จะเป็นผู้หญิงยังชอบผู้ชายแบบนี้ ทำให้เราไม่เหนื่อย ได้ผัว ได้ทั้งเพื่อนสาว ก็ถือว่าคุ้มนะ จะรั่วกับคอมเมนต์ แต่ละคนเม้นได้ถูกใจมาก จงภูมิใจค่ะว่าน้ำเชื้อผู้ใหญ่บ้านมีคุณภาพ และดีเด็กๆถึงได้ฉลาดและน่ารัก ของดีมีคุณภาพเนาะ แทนที่จะขอบคุณเขาที่เขามอบของดีมีคุณภาพไว้ให้ หน้าตาผิวพรรณได้พ่อหมดจ้า ความฉลาดสมองดีได้พ่อ รอตอนโตก่อนนะ จะเป็นกระเทยแล้วผิดตรงไหน มีทั่วบ้านทั่วเมือง เจาะจงดูนี่แหละ ว่าอยู่นั่นแหละ สงสัยชีวิตน่ะ มีปมกระเทย มีเงินเยอะขยันก็ไม่แปลก กระเทยตรงไหน ไม่เห็นเฟื่องอารมณ์เหรอ เขาเป็นตุ้งติ้ง ก็อยากมีลูกสองคนเลย จะเป็นอะไรก็ช่างเขา แต่ที่รู้ๆ เขาเก่งมาก เขาขยันหาเงิน อายุ ยี่สิบห้า แต่วุฒิภาวะเขาระดับหมื่นล้าน มีองค์กรมีลูกน้อง ร่วม สองร้อย องค์กร นี่ล่ะ ที่อายุน้อย ร้อยล้าน ถึงนางจะไม่เป็นไร แต่นางเก่งนะ ยี่สิบห้า มีครบทุกอย่าง มีเป็นหลักล้านล้าน มีกิจการมีบ้าน มีรถ หันมาที่ฉัน ผู้หญิงแท้ๆ ยี่สิบแปด ปี มีหนี้ติดตัว มีเงินติดตัวแค่ แปดร้อย บาท บ้านก็ไม่มีอาศัย ทุกวันนี้อาศัยพ่อกับแม่อยู่ กิจการก็ไม่มี ทำงานลูกจ้างเขาไปวันๆ เป็นอากาศไปแล้ว อยากพูดอะไรก็พูดไปจ้า รู้อีกที ขอแต่งงานไปเลย ให้โลกรู้ทีเดียว เหนื่อยจะอธิบาย ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ก็ว่าแต่เขาเป็นกระเทย ตลกมากเลย ขนาดกระเทยมีลูกตั้งสองคน ยังคิดว่าเขาเป็นกระเทยอยู่นั่นแหละ ผู้ชายแท้ๆ ที่มาเกาะแม่แดก กับพ่อแท้ๆที่คนบางกลุ่มยัดเยียด แม้กระทั่งอดีตเมีย ที่ปี้จนมีลูกสองคน หาแต่สร้างด้วยกัน สองมือเขาเอง ฉันว่าเด็กๆโตมาจะเลือกใครตอนนี้ เขายังเด็ก ยังตามเกมแม่ผัวใหม่อยู่ รอเขาโตก่อน ถ้าพ่อกูหาเงินเก่ง ป่านนี้จะแต่งหญิง กูก็กราบเช้ากราบเย็น ก้มดูเงาตัวเองก่อนนะ พวกหลุมอุกาบาตทั้งหลาย แม่ผังพรมึงอ้า ก็อ้อแตก เป็นไปทั่ว ติ่งสมองไม่ถึง สี่พัน เซลล์ ทำอย่างกับในวงไม่มีกระเทยเกย์ทอมเนาะ ก่อนจะแซะเขา ทำคุณภาพให้ดีเท่าเขาก่อน เท่าขี้เล็บเขาก็ยังดี ว่าพ่อเขาเป็นโน่นเป็นนี่ อย่าลืมนะคะ น้องทั้งสองมีสายเลือดของพ่อเขาอยู่ สงสารหนูหน่อย ยังไงเขาก็คือพ่อแท้ๆของหนูนะคะ ว่าพ่อหนูทำไม เจ้าของภัตตาคารสุดหรู บังอาจแซะแมงมันได้ อยากจะบอกว่า มึงอย่าสรรหาอะไรมาพิมพ์เลย มันเข้าตัวแมงดามันหมดนั่นแหละ สมเพชจริงๆ พวกชอบเอาสอดอตัวเอง มากระแซะคนอื่น นิสัยแย่ๆ อันดับแรก ป่าปี้คิดยังไง ถามเด็กแบบนั้น เจตนาสอถึงอะไร อย่าบอกนะว่าในใจไม่มีอะไร นี่เหรอถูกสอนมาดี กูว่าพวกมันสมองฟอที่เม้นมาแต่ละเม้น กูยังคิดเลย ก่อนจะเม้น ต้องแยกแยะก่อนว่าอันไหนควรไม่ควร อีกพวกนี้ควรมีมันสมองคิดได้แค่นี้แหละนะ ไปดูข้อมูล ไฮโซดาราบางคนจากเพศไหนเขาก็มีลูกกันได้ เขาไม่มีใครมานั่งเหยียดเพศกันเลย ระดับร้อยล้านพันล้านทั้งนั้น และอีกอย่าง อย่าสารแหน่รู้ไปหมด เขาเป็นจริงไม่จริง ที่เหยียดเขาน่ะ หัดสงสารเด็กๆกันบ้าง ต้องรู้สึกอย่างไร ที่ปากบีจอมาบูลลี่พ่อแท้ๆเขาน่ะ เด็กต้องโตต้องรับรู้ด้วยนะ แม่น่ะ ควรให้คำแนะนำสิ่งดีๆบ้างนะ อย่างไรนั่นก็พ่อเขา น้ำเชื่อเขา สงสารเด็ก เห็นหลายครั้งแล้ว รักแบบไหน เอฟ ซี โง่ๆ ฉันจะบ้ากับอีติ่งพวกแบบนี้ สรุปเขาเป็นเกย์เหรอคะ อันนี้พูดไม่เลิก อยากให้เขาเป็นจริงๆ ทั้งที่เขาก็ไม่เป็น พวกนี้มันชอบยัดเยียดความผิดให้คนอื่น ลืมดูความผิดตัวเอง เฝ้าโทษแต่คนอื่น ไม่โทษตัวเอง ไม่แปลกเลยที่มันอยู่ด้วยกันได้